It's time.
กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะฮะกูโจในรายการ Pop Culture วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปสู่จักรวาลของ Dune เพื่อทำความเข้าใจครับว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับอะไร ก่อนที่เราจะไปชมภาพยนตร์ Dune โดยผู้กำกับเดอนี วิลเนิฟในเดือนตุลาคมนี้กัน
You can control.
นิยาย Dune วางจำหน่ายครั้งแรกในปี 1965 โดยคุณแฟรงค์เฮอร์เบิร์ต แต่เขาคนนี้คือใครล่ะ ในตอนนั้นชื่อของเขาไม่ได้ยิ่งใหญ่แบบ J.R.R. Tolkien ผู้เขียน Lord of the Ring หรือ Isaac Asimov ผู้เขียน Foundation แต่นิยาย Dune ของเขาถูกกล่าวขานว่าเป็นนิยายไซไฟยิ่งใหญ่ไม่น้อยไปกว่า Lord of the Ring เลยครับ ด้วยความซับซ้อน ยิ่งใหญ่ เต็มไปด้วยเรื่องราวการเมือง ศาสนา ที่แม้แต่นักเขียนนิยายไซไฟอย่างอาร์เธอร์ซีคลาร์กยังชื่นชมว่า Dune นั้นมีความพิเศษกว่าไซไฟเรื่องไหน มันอยู่ในระดับเดียวกับ Lord of the Ring ด้วยซ้ำ แฟรงค์เฮอร์เบิร์ตมีใจรักในด้านการเขียนตั้งแต่อายุ 19 เขามีความฝันอยากเป็นนักเขียนครับ และก็มีอาชีพเขียนงานอิสระ ส่งเรื่องสั้นไปให้สำนักพิมพ์ต่างๆ ตีพิมพ์ ในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 เขายังได้เป็นทีมงานช่างภาพในการถ่ายรูปในช่วงของสงคราม และหลังจากนั้นก็ผันตัวเองมาเป็นครูบ้าง มาเป็นนักเขียนบ้าง บางทีก็เป็นบรรณาธิการให้กับหนังสือพิมพ์ เป็นผู้เขียนสุนทรพจน์ให้กับวุฒิสมาชิกฝั่งริพับลิกัน และในปี 1952 เขาก็มีผลงานไซไฟของตัวเองที่ชื่อว่า Looking for Something และในปี 1956 The Dragon in the Sea เมื่อประสบการณ์ของเขาสั่งสมมาได้จนอายุ 39 ปี ชีวิตของเขาก็ได้เปลี่ยนไปตลอดกาล They Stopped the Moving Sand คือชื่อบทความที่แฟรงค์เฮอร์เบิร์ตตั้งใจจะเขียนเกี่ยวกับงานวิจัยพื้นที่ทะเลทราย แต่บทความนี้มันก็ไม่เคยได้รับการตีพิมพ์ครับ มันได้เปลี่ยนกลายเป็นนิยายไซไฟที่ชื่อว่า Dune เรื่องของเรื่องมาจากที่เขาเช่าเครื่องบินเหมาลำเพื่อที่จะศึกษาสภาพอากาศในทะเลทราย แต่โดนกระแสลมทะเลทรายพัดแรง จนมันมีคำหนึ่งผุดขึ้นมาในหัวของเขาว่า กระแสคลื่นลมของทรายเมื่อได้ก่อตัวเป็นคลื่นยักษ์ มันสามารถทำให้คนตายได้เลยนะ เพียงแค่คำนี้เองเนี่ยแหละครับ ที่ทำให้เขาได้ไอเดียในการเขียนนิยายไซไฟเรื่อง Dune ขึ้นมา แล้วจากนั้นก็ได้เริ่มทำการวิจัยทะเลทรายลงลึกไปอีก จนเริ่มคิดจักรวาล Dune ของเขาขึ้นมา โดยการคิดระบบนิเวศของดวงดาวที่เต็มไปด้วยทะเลทราย นอกจากนี้เขายังสร้างจักรวาลโดยการคิดรูปแบบภาษา รูปแบบการเมืองการปกครอง รูปแบบของศาสนาที่ส่วนใหญ่เขาจะอ้างอิงจากรูปแบบความเชื่อในตะวันออกกลาง อิทธิพลอย่างหนึ่งที่เขานำมาเขียนก็คือเรื่องเล่าของทหาร T.E. Lawrence จากสงครามโลกครั้งที่ 1 ที่ตัวเขานั้นมีส่วนเกี่ยวข้องกับกบฏอาหรับ จนเรื่องราวของเขาได้กลายมาเป็นหนังที่ชื่อว่า Lawrence of Arabia เพราะตอนแรกแฟรงค์เฮอร์เบิร์ตอยากจะเล่นเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อทางด้านศาสนา และอยากจะให้ตัวเอกของเรื่องเหมือนเป็นผู้นำศาสนาเป็นผู้ปลดปล่อย เพราะเมื่อเขาย้อนมองดูในประวัติศาสตร์เรื่องเล่า ก็จะพบว่าผู้นำศาสนามักจะมีกำเนิดมาจากดินแดนรกร้าง ดั่งทะเลทราย แต่เมื่อเขียนไปเขียนมาก็พบว่าเนื้อหามันเริ่มจะเป็นเส้นตรงไม่มีมิติ จึงทำการแก้ไขเรื่องราวให้มีมิติมากขึ้นกว่าเดิม เพราะไม่งั้นแทนที่เขาจะเขียนดูน มันจะกลายเป็นนิยาย Lawrence of Arabia ฉบับอวกาศแทน อีกสิ่งหนึ่งที่นำมาใส่ในนิยายคือความชื่นชอบในการเพาะเห็ดของคุณแฟรงค์เฮอร์เบิร์ตที่จะกลายเป็นวัตถุดิบสำคัญของเรื่องราวในจักรวาลดูน เขาใช้เวลาพัฒนาศึกษาเพื่อคิดค้นระบบของจักรวาลนี้ยาวนานถึง 6 ปีด้วยกัน จนสามารถเขียนดูนออกมาได้เป็นเรื่องสั้น ลงในนิตยสารอนาล็อกในปี 1963 โดยจะเป็นตอนสั้น 3 ตอนครับที่เรียกว่า Dune World จากนั้นไม่นานจนออกเนื้อหาในตอนต่อมาที่ชื่อว่า The Puppet of Dune ในปี 1965 และเขาก็มีความฝันว่าอยากจะรวมเรื่องสั้นทั้งหมดมาเป็นนิยายเล่มหนา จึงได้นำเอาเรื่องสั้นทั้งสองตอนมารวมเป็นนิยายเล่มเดียว และก็มีการเขียนเรื่องปรับปรุงใหม่ ขยายเรื่องราว และก็ลงรายละเอียดเพิ่มเติม เป็นนิยายเล่มยักษ์ที่มีชื่อสั้นๆว่าดูน แฟรงค์นำเอานิยายเล่มยักษ์ไปเสนอให้กับสำนักพิมพ์ต่างๆ และก็มีมากกว่า 20 สำนักพิมพ์ครับที่ปฏิเสธนิยายเล่มนี้ มีเพียงที่เดียวที่รับ คือสำนักพิมพ์ชิลตัน ซึ่งไม่น่าจะมีอะไรเกี่ยวข้องกับนิยายไซไฟเลย เพราะว่าที่นี่เขาตีพิมพ์แต่นิตยสารที่เกี่ยวข้องกับยานยนต์ครับ ดูนคืออนาคตที่ไกลมากๆ มากระดับเป็นหมื่นปีเลยครับ ที่มนุษย์สามารถเดินทางออกนอกอวกาศ และตั้งถิ่นฐานบนดาวได้ แต่ก็ยังอยู่ในการปกครองที่มีจักรพรรดิเป็นผู้นำ ซึ่งเขาจะมีอำนาจในการครอบครองดาวทั้งหลายไว้ เหมือนระบบศักดินาของยุโรป ที่เขาจะแต่งตั้งขุนนางให้ไปดูแลดาวต่างๆ โดยในช่วงเวลาก่อนถึงเหตุการณ์หลักในนิยาย ก็เกิดสงครามระหว่างมนุษย์กับพวกเครื่องจักรที่มีความนึกคิด พอสงครามจบลง มนุษย์ก็ปฏิเสธการใช้งานของเครื่องจักร และก็มาใช้วิถีแห่งจิตวิญญาณมากขึ้น จนมีผู้ที่สามารถใช้พลังจิต และตั้งลัทธินิกายเพื่อฝึกจิตใจ ที่สามารถใช้พลังจิตในการอำนวยความสะดวกของพวกเขาได้ อย่างเช่นการสื่อสารข้ามดวงดาว หรือว่าใช้พลังจิตในการขับเคลื่อนยานอวกาศอ่านใจผู้คน ซึ่งมีสำนักเบเนเจสเรกผู้ใช้พลังหรือพวกแม่มดโบราณ เป็นที่ปรึกษาให้กับจักรพรรดิ แต่จุดมุ่งหมายของสำนัก คือการค้นหาและคัดสรรผู้ใช้พลัง โดยมีความเชื่อว่าในอนาคตจะมีผู้ปลดปล่อย ฐานะ ควิสเซตแฮดรักที่สามารถใช้พลังจิตเกินขีดจำกัดของมนุษย์ได้ แต่ผู้ใช้พลังต้องการเครื่องเทศสไปซ์ที่สามารถกระตุ้นเพิ่มระบบการใช้งานและเป็นสิ่งจำเป็นต่อผู้ใช้พลังจิต มันจึงเป็นสิ่งที่มีค่ามากๆ แต่เจ้าสไปซ์นี้มันสามารถหาได้ที่เดียวคือบนดาวอาราคิสที่ปกคลุมไปด้วยทะเลทราย ซึ่งคนเรียกดาวนี้สั้นๆว่าดูน ความอันตรายของมันไม่ใช่เพียงแค่พายุทราย ความแห้งแล้ง แต่ดาวนี้ยังเต็มไปด้วยหนอนยักษ์ที่คลืบคลานบนพื้นทรายเหมือนกับเป็นมหาสมุทรของพวกมัน การที่สไปซ์มีเฉพาะที่นี่ ดาวนี้จึงสำคัญต่ออำนาจในจักรวาลของดูน จักรพรรดิจึงต้องคอยควบคุมทั้งจัดตั้งบริษัทและส่งขุนนางไปดูแล นั่นคือตระกูลฮาคอนเนต พวกเขาดูแลดาวนี้กว่า 80 ปี และเหมือนพวกเขาจะได้ประโยชน์จากการกุมอำนาจบนดาว ทำให้จักรพรรดิเริ่มระแวง และสั่งปลดพวกเขาออกไป และส่งตระกูลที่เป็นปรปักษ์กับฮาคอนเนตมาดูแลแทน นั่นก็คือตระกูลอาเทรดิส เนื้อเรื่องจึงเป็นศึกสงครามระหว่างตระกูลฮาคอนเนตและก็อาเทรดิส โดยที่ตัวเอกของเรื่องก็คือพอลอาเทรดิสที่มีแววว่าเขาอาจจะเป็นควิสเซตแฮเดรักที่จะปลดปล่อยผู้คนบนดาวเอราคัสได้ เนื้อหาของดูนที่ดูจะแตกต่างจากนิยายไซไฟในช่วงนั้น ก็คงเป็นการใส่ความกังวลต่อสิ่งแวดล้อม พูดถึงขีดจำกัดของมนุษย์ การต่อต้านจากผู้มีอำนาจ ดูนกลายเป็นนิยายไซไฟเรื่องแรก ที่ได้รางวัลเนบิวล่าที่จัดตั้งขึ้นมาในปี 1966 เพื่อมอบรางวัลให้กับนิยายแนววิทยาศาสตร์ ช่วงแฟรงค์เฮอร์เบิร์ตยังมีชีวิต เขาได้เขียนภาคต่อของดูนออกมาอีก 5 เรื่อง และหวังว่าจะจบลงที่เรื่องที่ 7 แต่เพราะป่วยหนักจากมะเร็งตับอ่อนทำให้เขาเสียชีวิตไปก่อนจะเขียนเสร็จ แต่ปัจจุบันลูกชายของเขาไรอันเฮอร์เบิร์ตร่วมมือกับนักเขียนนิยายไซไฟเควินเจแอนเดอร์สันสานต่อจักรวาลดูน โดยอ้างอิงจากโน้ตที่พ่อจดบันทึกเกี่ยวกับนิยายดูนไว้ เมื่อดูนประสบความสำเร็จ ค่ายหนังก็มองหาวิธีที่จะสามารถดัดแปลงมันออกมาเป็นภาพยนตร์ได้ ในปี 1971 แอปแจ็คอินเตอร์เนชั่นแนลได้สิทธิ์ในการสร้างภาพยนตร์ โดยหมายมั่นอยากจะให้เดวิดลีนจาก Lawrence of Arabia มากำกับ แต่เขาก็ปฏิเสธ โปรเจกต์ก็เลื่อนออกไปอีก เพราะบริษัทกำลังเพ่งสมาธิในการสร้างหนัง Planet of the Apes จนหนังก็ไม่ได้สร้างสักที ปี 1974 สิทธิ์หนังก็ถูกซื้อโดยชองพอลจีบอน นักลงทุนจากฝรั่งเศส และในตอนนั้นโปรดิวเซอร์หนังมิเชลซีดู ร่วมงานกับผู้กำกับสายอาร์ตอาเรฮานโดโจโดรอฟสกี้จาก The Holy Mountain กำลังมองหาหนังเรื่องต่อไปที่จะทำงานด้วยกัน อาเรฮันโดเขาอยากทำดูนครับ โดยที่ไม่เคยอ่านนิยายเลยด้วยซ้ำ แต่มีเพื่อนบอกเขาว่ามันเป็นนิยายที่ดีมาก เขาจึงอยากจะทำมัน โชโดรอฟสกี้ใช้ปรัชญาในการสร้างโปรเจกต์นี้ คือทีมงานจะต้องมีการอุทิศดั่งกับเป็นนักรบทางจิตวิญญาณ ไม่ว่าคุณจะเก่งแค่ไหนมาจากไหนก็ตาม แต่ถ้าเขามองแล้วไม่มีความเป็นจิตวิญญาณนักรบแล้วก็ เขาจะไม่อยากร่วมงานด้วยเลย โชโดรอฟสกี้เริ่มมองหาคนมาวาดสตอรี่บอร์ด โดยเขาได้ชวนคุณชองจิรัว นามปากกาโมเบียสมาวาดให้ โดยมีการวาดมากกว่า 3,000 สตอรี่บอร์ดในโปรเจกต์นี้ เขายังใช้แนวคิดว่าดาวแต่ละดวงเนี่ยจะมีอารยธรรมที่ต่างกัน ทั้งเพลงและก็รูปลักษณ์วัฒนธรรมการแต่งกาย ทีมงานที่จะสร้างสรรค์จึงจะต้องแยกออกจากกัน อย่างเช่นเรื่องเพลงแต่ละตระกูลของอาร์เทรดิสก็จะใช้จากวง Pink Floyd ส่วนของตระกูลฮาคอนเนตจะใช้จากวงแมกมาแล้วก็ระดมศิลปินชั้นนำในตอนนั้นให้มาช่วยคิดสร้างสรรค์องค์ประกอบศิลป์ในเรื่อง H.R. Giger ศิลปินภาพวาดสไตล์โกธิก dark dark ไซไฟก็ให้มาออกแบบเครื่องแต่งกายและสถาปัตยกรรมของพวกฮาคอนเนต คริสฟอสนักวาดปกนิยายไซไฟก็มาออกแบบพวกยานต่างๆ เขาก็ชวนแดนโอแบนนอน นักทำ special effect จากหนังเรื่อง Dark Star มาร่วมงาน และได้นักแสดงชื่อดังในช่วงนั้นมากมายอย่างเช่นซาวาดอร์ ดาลี ออสันเวลส์ เดวิดคาราดีน และหมายมั่นให้ลูกชายของเขา บรอนทิสโจโดลอฟสกี้มาเป็นพอลตัวเอกของเรื่อง อาเรฮันโดอุทิศให้กับการพัฒนาโปรเจกต์นี้ถึง 2 ปีครึ่ง ทุกอย่างเสร็จสิ้นจนได้เป็นคัมภีร์ดูนเล่มยักษ์ที่มีบทหนังความยาวถึง 14 ชั่วโมง และงบในการสร้างตอนนั้น 15 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ คือในตอนนั้นเงินเท่านี้ก็ถือว่าเยอะมากครับ ซึ่งเขาขาดเงินเพียงอีกแค่ 5 ล้านเหรียญเท่านั้น จึงออกไปเสนอโครงการนี้ให้กับค่ายหนังต่างๆ ทั้ง Warner Brothers Walt Disney Paramount ทุกค่ายครับจะต้องมีคัมภีร์ดูนเล่มหนึ่งอยู่ในนั้น แต่ไม่มีใครอยากลงทุนกับหนังดูนเลย เพราะการที่อเรฮันโดเป็นศิลปินที่มีความสุดโต่ง และไม่ยอมประนีประนอมอะไรทั้งนั้น โดยเฉพาะเวลาฉาย 10-14 ชั่วโมง จะมีค่ายหนังที่ไหนกันเขาจะเอาครับ แน่นอนว่าค่ายหนังไม่เอาด้วย โปรเจกต์นี้จึงถูกยกเลิกไปทำให้ความฝันของทีมงานทุกคนสลายลงไปกับตา แต่แล้วในปี 1977 ก็มีหนังดูนออกมาให้ได้ชมกัน ช่วงที่ Star Wars ออกฉาย ไบรอันลูกชายของแฟรงค์เฮอร์เบิร์ตโทรไปหาพ่อของเขาและบอกว่าพ่อต้องมาดูหนังเรื่องนี้มันคล้ายดูนอย่างไม่น่าเชื่อ ทะเลทราย เด็กชายกู้โลก จักรวรรดิชั่วร้าย ลัทธิใช้พลังจิต หลายๆ คนเห็นว่ามันมีองค์ประกอบความเหมือนดูนมาก เช่นดาวทาทูอีนก็คล้ายกับดาวอาราคิส หนอนซาแลกก็เหมือนกับหนอนยักษ์ในดูน ใน Star Wars ยังมีการเอ่ยถึงเครื่องเทศสไปซ์ชื่อเดียวกับดูนอีก
What are we going to do? We'll be sent to the spice mines of Kessel or smashed into who knows what.
และก็มีเจ้าหญิงเลอาที่เป็นน้องของลุค ซึ่งในดูนก็มีเจ้าหญิงอาเลียที่เป็นพี่น้องของพอล เขาเคยให้สัมภาษณ์ครั้งหนึ่งว่าบรรณาธิการเคยเรียกเขาไปถามว่าจะฟ้อง Star Wars ไหม แต่แฟรงก์ก็เอ่ยว่าเขาจะพยายามจะไม่ฟ้องหนังเรื่องนี้นะ จนเขาได้ดู Star Wars แฟรงก์บอกว่ามันออกจะน่าเบื่อ ภรรยาของเขาที่ไปดูด้วยถึงกับหลับ หลังจากนั้นแฟรงค์เฮอร์เบิร์ตก็พยายามจะไม่สนใจและพูดถึงเรื่องนี้นัก ช่วงหนึ่งเขาเคยถูกถามอีกครั้งว่า คิดว่าจอร์จลูคัสลอกผลงานเขาไปทำหนังหรือเปล่า เขาบอกว่ามันก็มีเหตุผลที่เชื่อได้ว่าเขาทำ แต่ยังไงเขาก็ยังไม่อยากดำเนินคดีอะไรกับ Star Wars โดยยังทิ้งคำขบขันไว้ด้วย ว่าเราใหญ่โตเกินไปที่จะไล่ฟ้องจอร์จลูคัสอารมณ์ประมาณว่าถ้าเกิดชื่อเสียงของคุณระดับเดียวกับ J.R.R. Tolkien ที่เขียน Lord of the Ring จะไปฟ้องนิยายรุ่นลูกที่มีความคล้ายหรือได้แรงบันดาลใจไปทำไมกัน แต่ลูกชายของเขาไบรอันไม่เห็นด้วย เขามองว่าพ่อใช้อารมณ์ขันปิดบังความรู้สึกที่มีต่อ Star Wars เพราะแฟรงค์เคยเขียนจุดที่ Star Wars น่าจะนำไปจาก Dune แบบตรงๆได้ถึง 16 จุด หรือแม้แต่จอร์จลูคัสก็ปฏิเสธที่จะให้ความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ และหลายคนก็พูดกันว่าหาก Dune ฉบับอาเรฮันโด โจโดรอฟสกี้ได้ถูกสร้างออกมาตั้งแต่แรก Star Wars คงจะเป็นเพียงแค่หนังฉายโรงที่เลือนลางไปกับกาลเวลา เพราะการประสบความสำเร็จของ Star Wars ในปี 1977 ในปีต่อมาสตูดิโออื่นก็อยากจะได้ Star Wars ในแบบของพวกเขาบ้าง ดีโน เดลอเรนทิสจึงซื้อสิทธิ์การทำหนัง Dune หลังจากฉบับอเรนฮันโด โจโดรอฟสกี้หมดอายุไปแล้ว ตอนนั้นเองริดลีย์ สกอตต์ผู้กำกับจากเอเลียนก็เข้ามาดูแลโปรเจกต์ แนวคิดแรกเริ่มคือหันหนังออกมาเป็น 2 ตอน เพราะความยาวของนิยายรายละเอียดมันมากเกิน แต่เขาก็ถอนตัวออกไปครับ เพราะกระบวนการต่างๆ เดินไปอย่างล่าช้า และโปรเจกต์นี้ต้องใช้เวลาพัฒนาอีกนาน เขาออกจากโครงการ Dune และไปกำกับหนัง Blade Runner แทน จนกระทั่งเดวิดลินช์ผู้กำกับดาวรุ่งแนวดราม่าสยองขวัญ ได้เข้ามาดูแลโครงการนี้ในปี 1981 ซึ่งในตอนแรกเขาก็กำลังจะโดนจอร์จลูคัสทาบทามให้มากำกับหนัง Star Wars ในภาคที่ 3 ก็คือ Return of the Jedi ด้วยนะ หลังพัฒนาบทถึง 6 เดือนการถ่ายทำก็ได้เริ่มต้นขึ้น แต่ปัญหาเกิดขึ้นจริงๆเนี่ยคือในช่วงตัดต่อหนัง เพราะใน draft แรกมีความยาวของหนังยาวถึง 4 ชั่วโมง 25 นาที แต่ทางค่ายหนังและนายทุนต้องการหนังความยาว 2 ชั่วโมงครึ่ง พวกเขาจึงต้องถ่ายทำเพิ่มบางส่วน ตัดฉากสำคัญออกไป แล้วก็ใช้การพากย์เสียงช่วยบรรยายสิ่งที่เกิดขึ้นให้ผู้ชมฟัง จนหนังฉบับสุดท้ายเสร็จที่ความยาวเกือบ 2 ชั่วโมง 20 นาที งานครั้งนี้ทำให้เดวิดลินหัวเสียที่ไม่สามารถควบคุมงานตามที่ตัวเองต้องการ และเมื่อหนังออกฉายก็ประสบความล้มเหลวทางด้านบ็อกซ์ออฟฟิศที่รายได้อยู่ที่ 37 ล้านเหรียญ ถือว่าประสบความล้มเหลวทางรายได้จากทุนสร้าง 40 ล้าน ยังไม่นับถึงในแง่ด้านคำวิจารณ์ที่โดนสับเละว่าหนังเละเทะไร้จิตวิญญาณ ในตอนแรกหนังวางแผนจะเป็นไตรภาค แต่เมื่อผลลัพธ์ออกมาเป็นแบบนี้สิ่งที่วางไว้ก็ไม่ได้เกิดขึ้น หลังจากนั้นในปี 1996 สิทธิการสร้างหนัง Dune ตกไปยังริชาร์ด พี รูเบนสตีน และก็สร้างมินิซีรีส์ฉายทีวีของ Dune ออกมาฉายทางช่องไซไฟ 3 ตอนจบ ซึ่งได้รับคำชมและผลตอบรับดีกว่าฉบับเดวิดลินเสียอีก แถมยังมีภาคต่อที่ทำจากนิยายรุ่นลูก ที่เป็นเรื่องราวของทายาทพอลที่ชื่อว่า Children of Dune และนำแสดงโดยเจมส์แม็กอวอยในปี 2011 พาราเมาท์พยายามจะร่วมมือกับริชาร์ด พี รูเบนสตีนเพื่อสร้างหนังใหญ่ Dune อีกรอบ แต่โปรเจกต์นี้ไม่คืบหน้า ทั้งสองฝ่ายตกลงเรื่องความคิดสร้างสรรค์ไม่ได้ จนสิทธิ์การสร้างหนังก็หมดสัญญาลง และมันก็ได้ย้ายมาสู่อ้อมกอดของ Legendary Picture ในปี 2016 และภายหลังก็ประกาศว่าเดอร์นี วิลเนิฟจะมากำกับภาพยนตร์เรื่องนี้ ซึ่งตอนที่เขารับงานนี้เขาก็ยังไม่รีบทำ Dune ครับ แต่ขอทำหนังไซไฟ 2 เรื่องก่อน เพื่อให้ตัวเองนั้นมีประสบการณ์ในการทำหนังด้านนี้ ก็คือ Arrival และ Blade Runner 2049 จากนั้นพวกเขาก็ cast นักแสดงชื่อดังมาร่วมโปรเจกต์อันได้แก่ ทิโมธี ชาลาเมต์ในบทของพอล อาเทรดีส รีเบคก้า เฟอร์กูสัน ในบทท่านหญิงเจสสิก้า จากนั้นก็ร่วมด้วยเดฟ บาวติสตา ออสการ์ ไอแซค เซนดายา จอช โบลิน เจสัน โมมัว เรียกได้ว่ารวมดาราที่มีชื่อเสียงมากๆในช่วงเวลานี้เลยทีเดียว ในเบื้องต้น วิลเนิฟเข้าใจถึงความซับซ้อนของนิยาย หลังจากที่เขาเคยออกตัวว่าการได้ดัดแปลง Dune เหมือนกับฝันที่เป็นจริง เพราะเขาอ่านนิยายเรื่องนี้ตั้งแต่อายุ 12-13 ขวบ และต้องการให้มันถูกถ่ายทอดออกมาได้อย่างถูกต้อง และทำข้อตกลงว่าหากให้เขาทำหนังเรื่องนี้ หนังจะต้องแบ่งออกมาเป็น 2 ภาคจบ เพราะหากทำเป็นหนังตอนเดียวรายละเอียดที่สำคัญต่างๆ จะถูกลดทอน แล้วเสียความเป็น Dune ไปอีก ซึ่งเป็นสิ่งที่ฉบับ 1984 ผิดพลาด แต่ทาง Warner Brother ก็ขอทางเดอนี วิลเนิฟว่าอยากจะให้ทำภาคแรกให้เสร็จก่อน แล้วเดี๋ยวมาดูผลตอบรับของภาคแรกว่ารายได้เท่าไหร่ จากนั้นเขาถึงจะการันตีทำภาค 2 ให้ หนังฉบับนี้จะดึงเอารากเหง้าของนิยาย ใช้จินตนาการที่เขาเคยอ่านมาสร้างสรรค์ผลงาน แต่ก็ไม่ลืมครับว่าเขาต้องทำภาพยนตร์ให้ผู้ชมที่ไม่เคยอ่านนิยายสามารถสนุกไปกับมันได้ เดอนี วิลเนิฟนอกจากกำกับแล้วเขายังร่วมเขียนบท และก็เป็นครั้งแรกที่เขาจะมาอำนวยการสร้างในหนังของเขาเองด้วย โดยเขาจะยึดนิยายเหมือนเป็นไบเบิลของหนัง และอธิบายทีมงานที่อาจจะไม่ได้อ่านนิยายมาก่อน เพื่อให้พวกเขาสามารถเข้าใจและเห็นภาพ และถ่ายทอดในแบบที่ผู้กำกับต้องการ ถึงแม้เดอนี วิลเนิฟจะกลับไปสู่รากเหง้าของหนังสือ แต่บทก็มีการปรับเปลี่ยนไปตามยุคสมัยของโลก เขานิยามฉบับใหม่นี้ว่าเป็นเนื้อหาการเติบโตแบบ Coming of Age ที่ตัวละครจะได้สำรวจตัวเองและตัดสินใจก้าวเดินไปในอนาคตที่เขาเลือก นอกจากนี้ตัวละครหญิงในเรื่องก็จะมีการปรับบทให้มีบทบาทมากขึ้นกว่าในนิยาย จากเดิมที่ท่านหญิงเจสสิก้าเป็นเพียงนางสนมที่มีบุตรรัชทายาทให้ดรุก ก็จะมีบทเพิ่มในฐานะของการเป็นทหาร
You're going on a journey.
ถึงแม้โปรเจกต์นี้จะผลิตไปอย่างราบรื่นไม่มีปัญหาเหมือนกับฉบับก่อนๆครับ แต่มันมาเกิดขึ้นในตอนที่โควิด -19 กำลังระบาดโรงภาพยนตร์ปิดที่อเมริกาบางส่วน AT&T บริษัทแม่ของ Warner Brothers จึงใช้ระบบสตรีมมิ่งที่พวกเขากำลังก่อร่างสร้างตัวอย่าง HBO Max ปล่อยหนังที่มีในปี 2021 ด้วยการปล่อยทั้งลงโรงพร้อมกับ HBO Max ในวันเดียวกัน สร้างความไม่พอใจกับผู้กำกับหลาย ๆ ท่าน เดอนี วิลเนิฟเป็นอีกคนที่ไม่พอใจ เพราะการปล่อยหนังแบบนี้กระทบต่อรายได้ของ Dune แน่นอน และอาจส่งผลถึงภาคต่อที่จะเป็นครึ่งหลังของนิยายด้วย แถมปล่อยจดหมายต่อว่าการตัดสินใจของ AT&T และ Warner Brothers ว่านี่คืองานที่พวกเขาอุทิศมากกว่า 3 ปี และอยากให้ผู้ชมได้รับประสบการณ์ที่ดีที่สุดในการชมครั้งแรกในโรงภาพยนตร์ และทาง Legendary Picture ก็กำลังเตรียมเรื่องฟ้องร้องต่อค่ายหนังเสียด้วย แต่สุดท้ายทุกอย่างก็จบลงด้วยดีทั้งสองฝ่าย สามารถตกลงกันได้ และก็สามารถฉายทาง HBO Max ได้ด้วย โดย Warner Brothers ก็ให้คำมั่นกับคุณเดอนี วิลเนิฟว่าการสร้าง Dune ภาค 2 โดยไม่ได้อิงแค่ยอดทำเงินจาก Box Office เท่านั้น แต่จะอิงจากตัวเลขยอดผู้ชมใน HBO Max ด้วยครับ นอกจากนี้ Warner ยังอนุมัติให้สร้างซีรีส์ลง HBO Max ในชื่อ Dune The Sisterhood ซึ่งจะอยู่ในจักรวาลหนัง Dune ด้วย เมื่อเดอนีวิลเนิฟได้มาทำ Dune เขาก็เลี่ยงคำถามที่เกี่ยวข้องกับ Star Wars ไม่ได้เลย ครั้งหนึ่งเขาเคยให้สัมภาษณ์ถึงหนังของเขาและ Star Wars เขาบอกว่า Star Wars ต้นฉบับได้ดึงเอาไอเดียหลาย ๆ ส่วนของ Dune ไปใช้ และตอนนี้เขาได้มาทำหนัง Dune มันก็ถือว่าเป็นความท้าทายมาก ที่จะทำให้หนัง Dune นั้นมีความสดใหม่และแตกต่างไปจาก Star Wars ไม่ว่า Star Wars จะ Copy Dune หรือเปล่า หรือว่า Dune นั้นจะไปคล้ายกับ Star Wars หรือไม่ มีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันก็คือว่าทั้ง Star Wars และ Dune ต่างมีอิทธิพลต่อสื่อบันเทิงในยุคปัจจุบัน ซึ่ง Dune นี้เองก็มีอิทธิพลต่อสื่อบันเทิงฮะทั้งนิยายและก็โปรเจกต์ที่ไม่ได้สร้างของโชโดรอฟสกี้ โดยเฉพาะหนังไซไฟเรื่องหนึ่ง ที่แดนโอแบนนอนนั้นผิดหวังที่ไม่ได้สร้าง Dune เขาจึงรวบรวมเพื่อนในโปรเจกต์นั้น ได้แก่ H.R. Giger คริสฟอสเพื่อมาทำหนังในบทดั้งเดิมที่เขาเขียนขึ้นมา ที่กำกับโดยคุณลิลลี่สกอตนั่นก็คือเรื่องเอเลียน นั่นก็เป็น 10 เรื่องราวของ Dune ต้นกำเนิดกว่าจะเป็นหนังผ่านเรื่องดราม่ามาหลายรูปแบบ และเรื่องราวในนิยายกำลังจะถูกตีแผ่ในแบบที่ควรจะเป็นในแบบฉบับของคุณเดอนีวิลเนิฟซึ่งในบ้านเราก็จะได้ชมกันในโรงภาพยนตร์เร็วๆนี้ ซึ่งหนังเรื่องนี้ยังถ่ายมาเพื่อรองรับระบบ IMAX ตลอดทั้งเรื่อง เต็มจอในภาพยนตร์ระบบ IMAX เท่านั้น ส่วน Pop Culture ตอนต่อไปอยากจะให้เราทำเรื่องเกี่ยวกับอะไรสามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้เลยครับ และก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคอนเทนต์ Exclusive ของทาง Major Group ผมกู๊ดโจไปแล้วครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ